ไม่เป็นที่สองรองใครเพราะเราคือเบอร์หนึ่งเลือกเบอร์หนึ่งได้เวลาคนรุ่นใหม่ที่จะขับเคลื่อนตำบลของเราให้ก้าวไปข้างหน้า โปรดเลือกธัญพร ทองแท้ หรือยุ้ยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเข้ามาเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญ เขต2คนรุ่นใหม่ มีจิตอาสา พัฒนาบ้านเกิด ขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้อง ชาวเทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญ เขต2เพื่อพัฒนาตำบลของเราให้น่าอยู่ เราจะมุ่งมั่นพัฒนาในทุกๆด้าน อาทิ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาระบบน้ำประปา ขุดลอกรางระบายน้ำ ท่อน้ำทิ้ง พัฒนาถนนคูคลอง แหล่งน้ำเพื่อการเกษตร และอื่นๆอีกมากมาย เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้าไปพัฒนา ทุกคะแนนเสียงของพ่อแม่พี่น้องมีค่า อายุครบ 18 ปีขึ้นไป ออกมาใช้สิทธิ์ในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เลือกคนดี เลือกคนเก่ง กาเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เลือกธัญพร ทองแท้ หรือยุ้ย คนรุ่นใหม่ที่พร้อมจะพัฒนาบ้านเราเข้ามาเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญ เขต 2